วิธีโอนเงินเพื่อเปิดการใช้งานบอทโรบอทโรโยนะครับ
เมื่อเราล็อกอินเข้ามาหน้าแรกนะครับ เราไปตรงที่เมนูของฉันนะครับ ของฉันตรงนี้รูปคนนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วไปตรงที่เมนูสินทรัพย์ครับ เมนูสินทรัพย์เราจิ้มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการกดนะครับ เมนูเติมเงินนะครับ เติมเงิน จิ้มเข้าไปครับ เติมเงินครับ เราจะได้ คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับ เป็นที่อยู่กระเป๋า ถ้าใครเปิดแอปอีกเครื่องหนึ่งก็สามารถยิง คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หรือเราจะ Copy เลขนะครับ เลขกระเป๋าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คัดลอกไปกดคำว่าคัดลอกครับ กดคำว่าคัดลอกนะครับ ทีนี้เราก็ไปเปิด Binance ของเรานะครับ เปิด Binance นะครับ เปิด Binance มานะครับ เปิด Binance มานะครับ Binance เราก็เข้ามาตรงเมนูนะครับ กระเป๋าเงินนะครับ จิ้มลงไปตรงกระเป๋าเงินนะครับ ตรง Binance เนาะ แล้วก็คลิกตรงนะครับ กระเป๋า ยู เอส ดี ที นะครับ เหรียญ ยู เอส ดี ที ที่เรามีอยู่นะครับ ที่เราต้องการโอนจิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำว่านะครับ การถอนนะครับ จิ้มเข้าไปครับ พอกดคำว่าการถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำเลขกระเป๋ามาวางตรงนี้นะครับ เลขกระเป๋า จิ้มไปครับ กดค้างไว้เลขกระเป๋ามาวางตรงนี้นะครับ หรือว่าหรือเราก๊อปมาแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ นี่เป็นเลขกระเป๋าเนาะ แล้วก็สังเกตตัวนี้นะครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินลงไปนะครับ ในที่นี้เนี่ยให้ทุกคนใส่ไป
หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเผื่อค่าธรรมเนียมด้วย ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดถอนเลยนะครับ ตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เราใส่ไป หนึ่งสี่หนึ่ง แตกถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ยืนยันนะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็ส่งรหัสไปนะครับ แล้วก็เอารหัสมากรอกในนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น พอเราโอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คว่าเงินเข้าหรือไม่นะครับ ทีนี้เราก็ออกจาก Binance ได้เลยนะครับ
เราก็ไปที่ RoyalQ รอประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับ ยอดเงินก็จะเข้ามาตรงกระเป๋าเงินของเรานะครับ
พอเงินมาเข้าตรงนี้เราก็สามารถที่กดนะครับ เพื่อใช้งานบอทได้เลยไปจากหน้านี้นะครับ แล้วเข้าไปเปิดใช้งานนะครับ เข้าไปเปิดใช้งานหนึ่งเลยนะครับ เราเข้ามาตรงเมนูของฉันใช่ไหมครับ เสร็จแล้วไปตรงคำว่าเปิดใช้งานครับ เรากดคำว่าเปิดใช้งานนะครับอ่าเขาจะถามว่าที่ปรึกษาของคุณคือคนนี้นะครับ คุณต้องการเปิดใช้งานต่อหรือไม่ก็กดคำว่าตกลงครับ พอเรากดคำว่าตกลงเสร็จนะครับ แล้วเนี่ยครับค่าธรรมเนียมรายปีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เราก็ติ๊กตรงข้างล่างนี้นะครับ
ติ๊กตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ หน้านี้มันออกมาให้เราอ่านนะครับ เราจะอ่านก็ได้หรือไม่อ่านก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดย้อนกลับไปนะครับจะให้ดีเราก็อ่านก่อนเลยนะครับ อ่านก่อนเลยนะครับ ข้อตกลงต่างๆนะครับ แล้วเราก็ย้อนกลับไปนะครับ กดย้อนกลับ กดย้อนกลับครับ แล้วเราก็มากดเปิดใช้งานครับ กด เปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ยืนยันการชำระ หนึ่งร้อยยี่สิบ USDT เพื่อเปิดใช้งานหุ่นยนต์นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าตกลงครับ กดตกลงครับ อ่า ตอนนี้เราได้เปิด เปิดการใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อเปิดใช้งานระบบเรียบร้อยแล้วให้กดฉบับมืออาชีพครับ
เปิดตรงนี้นะครับ เรานี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปให้เป็นสีเหลือง ปุ่มนี้จะออกมาเป็นสีเหลือง เราก็กดตรงนี้ต่อนะครับ กดไปนะครับ แล้วเราก็ตอบคำถามอ่านมาแล้วก็ตอบนะครับ ผมจะเฉลยให้เลยก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ ปึ๊บ ข้อนี้นะครับ ข้อที่สองก็ตามนี้นะครับ ข้อที่สามก็ ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดส่งนะครับ เราก็กดส่งได้เลยนะครับ กดส่งแค่นี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมาตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปิดใช้งานบอทนะครับ
ก่อนที่เราจะไปตั้ง เอ พี ไอ Key นะครับ แล้วก็เลือก Master ต่อไปนะครับ ในการขั้นตอนต่อไป ดูอีกคลิปหนึ่งถัดไปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิธีการโอนเงินมาเพื่อสมัครและก็ลงทะเบียนรายปีนะครับสำหรับใช้งานบอท หนึ่งปีนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ผมสรุปตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เรากดกดเข้ามา เรามาคลิกตรงทรัพย์สินของฉันนะครับ มากดเติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วเราก็โอนเข้ามาในกระเป๋านี้ได้เลยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถ อ่าพอเงินเข้ามานะครับ จาก Binance โอนมาจาก Binance เข้ามาเงินจะมาอยู่ตรงนี้ตรงกระเป๋ากลางเรานะครับ พอเรากดเติมเงินเสร็จแล้วเราก็มาเปิดใช้งานนะครับ เราเปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อย เราก็กดฉบับมืออาชีพนะครับ เรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการเปิดใช้งานบอท RoyalQ นะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เราก็ข้ามขั้นตอนต่อไปดูคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ